สวัสดีครับผมร้าน ANC ปลาคาร์ฟนะครับผมวันนี้ผมมาคัดปลาลูกนอกนะครับผมก็จะมีปลานอกปนอยู่ในบ่อนี้นะครับผม วันนี้ผมก็มาทำการคัดปลาให้ลูกค้านะครับผมอย่างสี่ตัวนี้นะครับโชว่าสองนะครับโคกุสองตัวนะครับผมก็เป็นปลาของลูกค้าเช่นกันนะครับผม ครับผมส่วนชุดนี้ก็เป็นโคกุที่คัดมานะครับผมก็จะมีสามตอนสี่ตอนรวมๆอยู่นะครับผมชุดนี้ก็ตักให้ลูกค้าชมครับผมก็พี่ ที่คุยกันไว้ก็ยกหมดบ่อเหมือนกันครับผม ยกหมดชุดนี้เลยนะครับทั้งหมดมีสิบหกตัวครับในโคกุในชุดนี้ ครับผมก็ยังมีซุยๆนะครับผมจากฟาร์มยามาจูครับพร้อมใบเซอร์นะครับในห้าตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับตอนนี้ก็เริ่มขยับไซส์ขึ้นมาโดดมาสามสิบ สามสิบห้าเกือบสี่สิบเซนนะครับผมก็สนใจก็ลองทักเข้ามาได้นะครับชุดนี้บอกเลยว่าสวยครับผม อ่าชุดนี้ก็เป็นซันเก้นะครับแล้วก็จะมีฮิโชวานะครับผมแล้วก็จะมี คิจุริหนึ่งตัวนะครับผมรวมถึงเป็นปลาดอยวาไรตี้หนึ่งตัวนะครับผม ปลาทุกตัวนี้ผมคัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาแล้วก็มาทำการเลี้ยงไว้เดือนสองเดือนนะครับก็มีบางตัวนะครับยังไม่ไปก็อย่างนี้ผมจับตัวนี้ครับผมก็อยู่กับผมเกือบสองเดือนแล้วครับผม จากไซส์ประมาณสิบเซนตอนนี้โดดมาสิบห้าเซนนะครับตอนนี้ ยังไงสนใจปลาสวยๆแบบนี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับผม อ่านี่ครับตักถ่ายแยกออกมานะครับผมก็จะเป็นตันโจเบโกะนะครับผม ก็จะมี อ่าคิจิรินะครับผมหนึ่งตัวตันโจตัวนี้ธรรมชาตินะครับผมก็จะมีติดแดงข้างนิดนึงครับ ก็ชัดเจนครับผมว่าปลาสองตัวนี้ไม่แต่งหัวนะครับผมสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม ส่วนชุดนี้ผมเองก็ได้ทำการลงไว้ในหน้าเพจครับก็มีพี่ท่านหนึ่งครับ จัดหมดยกอ่างเช่นกันครับผมยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณมากนะครับผมที่ให้การสนับสนุนแล้วก็อุดหนุนกันมาครับผม แล้วก็ยังมีปลาคัดเกรดคุณภาพนะครับผมไซส์ขนาดที่มันสิบเซนถึงสิบห้าเซนนะครับผมก็เป็นปลาชุดนี้เลยนะครับผมก็ปลาค่อนข้างดีครับสวยนะครับผม ยังไงสนใจก็ลองทักเข้ามาได้นะครับชุดนี้ ก็ถ้ายกหมดอ่างก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม ครับว่าชุดนี้ที่ผมเคยลงไว้สองเดือนที่แล้วนะครับผมวันนี้ก็มาเช็คสุขภาพปลาก็ตรวจดูก็ขยับไซส์ขึ้นมานะครับผมบางตัวก็หุ่นหนาขึ้นมานะครับ อ่าลืมไปครับตัวนี้เป็นตันโจชิโรเบโกะนะครับตันโจเขาแปลกดีนะครับผมเหมือนปลาดาวนะครับผม แล้วก็ยังมีเป็นครับบัตเตอร์ฟลายนะครับผมครับจักรพรรดิเป็นดอยนะครับผม มีสองชุดด้วยกันนะครับผม สุดท้ายนี้ ANC ปลาคาร์ฟก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ติดตามกันแล้วก็อุดหนุนกันนะครับผม ยังไงวันนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีครับผม